ครับก็คุณอดิศร อาศิรกานต์ ฟุยครับจากบริษัท PIXXOR ก็ มีความคิดว่าเออเราอยากที่จะหา ทำตัวเข็มขัดเพราะรู้สึกว่าเออเข็มขัดตัวเนี้ยน่าจะเป็นของซึ่งเรามีโอกาสได้ใส่ แล้วก็ใช้ในงานเป็นประจำก็อยากจะหาหัวเข็มขัดที่มีค่าหน่อย ก็เลยมาเจอน้องคนหนึ่งซึ่งอยู่บริษัท HISO เขาก็เป็นร้านจิวเวลรี่ซึ่งสามารถที่จะออกแบบดีไซน์ตัวหัวเข็มขัดซึ่งเราคิดว่าเป็นโลโก้บริษัทได้ก็เลยให้น้องเขาลองช่วยนำเสนอที่เราเคยคิดว่าอยากจะทำเนี่ยให้มันเสร็จไวเพราะเคยลองสอบถามหลายคนดูแล้ว งานที่มันจะทำเนี่ยรู้สึกมันมันมันช้าแต่มาเจอ น้องมานะที่ HISO เนี่ยแกทำได้เร็วแล้วก็ตรงตามที่เราต้องการไว้ก็คือมันออกมาใช้เวลาไม่ถึงเดือนนะทุกอย่างมันก็เสร็จราบเรียบได้ดีนะครับต้องขอบคุณที่ทาง HISO น้องมานะแกช่วยทำรูปแบบหัวเข็มขัด PIXXOR นะครับให้เสร็จเราก็จะได้มีเครื่องประดับเพิ่มขึ้นอีกชิ้นหนึ่ง ครับผมขอบคุณครับ